ครับวันนี้นะครับก็มาอยู่ที่โรงงานผลิตที่นอน Mareena นะครับ ซึ่งที่เห็นนะครับก็คือจะเป็นผ้าครับผ้าหุ้มที่นอนของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายครับหลากหลายเหลือเกิน ใครที่ สนใจนะครับอยากจะได้ที่นอนยางพารา หรือว่าที่นอนแต่ละแบบนะครับที่ผลิตโดยโรงงานของเรานะครับ โรงงาน Mareena เนี่ยเราก็จะมีผ้าหุ้มที่นอนให้เลือกนะครับ มากมายครับหลายสีด้วยกันนะครับนี่ แต่ละแบบนะครับน่าจะมีมากกว่า ยี่สิบ แบบ ยี่สิบ สีนะครับ จะเป็นผ้าหนานุ่มกันไรฝุ่น จะเป็นผ้าเจ็คการ์ดจะเป็นเอ่อผ้า เอ่อผ้าขนมิงนะฮะเราจะมีอยู่ สาม ผ้าด้วยกันสำหรับผ้าหุ้มที่นอนนะครับ ดังนั้น เราเป็นโกดังผ้าหุ้มที่นอน ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นการทอผ้าหุ้มที่นอนด้วยนะครับ ดังนั้น เอ่อการสั่งที่นอนจากโรงงานของเรานะครับ ก็จะได้ในราคาโรงงานนะครับ ทั้งเรื่องของเอ่อไส้ที่นอนทั้งเรื่องของผ้าหุ้มนะครับ เราผลิตเองนะครับทำให้ราคาต้นทุนของเรานั้นถูกกว่านะครับถูกกว่าดังนั้น ใครที่อยากจะได้ที่นอนยางพาราราคาโรงงานนะครับ เรามีการรับประกันถึง สิบ ปี รับประกันการยุบตัว สิบ ปีนะครับ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามเรามาได้ครับ